คนที่คิดบวกทำบวกอยู่แล้ว ยังต้องมาเรียนศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก หรือการโปรแกรมจิตใต้สำนึก Hypnotherapy เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขารู้ดีว่าการคิดบวกพูดบวกเนี่ย มันได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งมันใช้เวลานานมากกว่ามันจะส่งผลลัพธ์แบบ ที่ต้องการในแบบก้าวกระโดดหรือแบบอะไรก็แล้วแต่เถอะ ทีนี้เขารู้ดีว่าถ้าเพราะคนคิดบวกพูดบวกเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะศึกษาเรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกแล้วว่ามันส่งผลในทิศทางที่ที่เป็นทางที่ดีถูกไหมทีนี้เขาก็เลยต้องศึกษาต่อว่าทำยังไงให้มันลึกมากๆหรือแบบแบบบวกแท้ๆหรือฝังไปแบบมีมีพลังเขาจึงขยับมาถึงการเรียนการสั่งจิตใต้สำนึกหรือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพราะว่าเขาเข้าใจกระบวนการช่วงต้นแล้ว คนเหล่านี้คิดบวกทำบวกเนี่ยเขาจะค่อยๆขยับเลเวลของการพัฒนาตนเองมาสู่กระบวนการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกแบบชัดเจนมากขึ้น จึงอยากจึงเห็นคนส่วนใหญ่ที่เวลาคิดบวกพูดบวกมักจะมาต่อยอด สู่กระบวนการการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนั่นเองนี่คือวิธีการของ ของการใช้ ศาสตร์วิชา ปัจจุบันมีคนที่เรียนสูงๆหรือผู้บริหารเจ้าของกิจการมาเรียนวิชานี้เยอะมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่า คนเราไม่มีความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เรียนเก่งเป็นเจ้าของกิจการไม่ใช่หมายความว่าจะมีความสุข ทุกคนมีขยะทุกคนมีปมในจิตซึ่งอาจจะบอกใครไม่ได้หรืออาจจะติดอยู่และเขาก็รู้ว่าวิชานี้ช่วยได้และเขาสามารถนำวิชานี้ไปช่วยเหลือคนได้อีกเยอะแยะมากมายเราจึงเห็นว่าในปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้นี้ คนที่มาเรียนวิชาพลังจิตใต้สำนึกไม่ใช่คนที่ไม่รู้อะไรเลยกลายเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่เรียนระดับสูงๆเยอะแยะมากมายเข้ามาเรียนกันซึ่งอาจารย์เห็นชัดเลยว่าแสดงว่าวิชานี้พิสูจน์แล้วว่ามันช่วย เหลือคนในทุกระดับชั้นได้จริงๆและยิ่งคนที่เขาอยู่ในเลเวลที่สูงๆเนี่ยเขายิ่งเห็นความสำคัญในเรื่องการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกมากกว่าคนปกติหรือคนธรรมดาด้วยคนที่เรียนลบล้างลืมกับการโปรแกรมบวกตัวเองใส่จิตตัวเองเนี่ย เวลาเจอวิกฤตเจอสถานการณ์ที่อะไรที่ไม่คาดฝันหรือเจอสิ่งต่างๆที่มันไม่สามารถเขาเรียกว่ากะเกณฑ์ไว้ล่วงหน้าได้เนาะแล้วก็เขาจะใช้วิชานี้ได้อย่างไรอันดับแรกเลยคนที่เรียนวิชานี้เขาจะมีสติ นี่คือสิ่งสำคัญคนที่เรียนวิชานี้เขาจะมีสติเขาจะป้องกันไม่ให้ เขาเรียกว่าขยะใหม่เข้ามา เขาจะบล็อก เขาจะบล็อกไม่ให้ขยะใหม่เข้ามาหรือ พวกนี้จะคิดบวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิกฤตเข้ามาเขาก็จะมองไปเป็น สร้างความไปไปได้หาทางออกเขาจะมองไปในเชิงบวกก่อนเขาจะคิดบวกก่อนวิกฤตนี้ มันเป็นอะไรในเชิงบวก แล้วก็เขาก็จะพูดบวกโปรแกรมบวกเองอัตโนมัติเลยเพราะเขาเรียนแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนคำพูดจากกระบวนการทางความคิดหรือวิกฤตที่เป็นลบเรียกองค์ความรู้กระบวนการของการสั่งจิตเพื่อไปลงโปรแกรมบวกอันนี้คือขั้นตอนต่อไปซึ่งคนที่คิดบวกพูดบวกอยู่แล้วเนี่ย เขาเนี่ยจะไปได้เร็วกว่าคนธรรมดาที่ คิดลบพูดลบแล้วก็ มีขยะเยอะแล้วก็หาทางออกไม่เจอ มันก็จะเลเวลมันก็จะต่างกันนิดนึงแต่สุดท้ายท้ายสุดถ้าเรียนแล้วเขาก็จัดการได้หมดทุกคน